กันเลยมันบ่ซื้อเนาะออก
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซีทุกๆท่านตอนนี้สาวพรกับมา
บ่มีดวงมัน
ยังตัวหกโมงเดี๋ยว
ฮอด เพื่อนสาวแพงแล้วพี่น้อง
หกโมงออกศูนย์แปดห้า
ปา
ศูนย์แปดห้า
กับสองแปด
ตัวทีมงานเฮาเนาะ
สับแปดเลขไก่
เออ ถ้าหนอกออกคือกัน
ทีมงานเฮามีแม่น้องลิง
เนาะ มีสองตลอด
บ่ซื้อบ่ซื้อ
สบายดีพี่น้อง
คิด ซื้อเท่าเก้าบ่ไปออกเท่าแปด
สาวเรื่องมานำแล้วก็สาวแต่งพี่น้อง
พันบ่ซื้อบัดออก
มันบ่ซื้อมันออกดวง
อันช่องคนนี่นั่นเฮียนพร้อมกันพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่กันได้หักคุณพัดสูงผู้นี้พัดเตี้ยเนาะ
บ่ได้เรื่อง
<laughs> ยืนใส่กันด้วย <laughs> ยืนใส่กันด้วย
กล้ายืนแล้วเนาะเนี่ยเขาสูงเลย
ยืนโลด
คนหนึ่ง
เอาไปค่ะ อันนั้นก็หุ่นนั่งแบบจังว่ะ
คนหนึ่งพันละ
คุณนั่นนะคุณนั่งแบบพี่น้องเอ้ยไปเดินแบบได้เลย
หุ่นอ้ำอภัชรา หุ่นอ้ำ
บ่มีอ้วนหุ่นเดี๋ยวนี้นะ
เออหุ่นอ้ำ
อือหุ่นบ่มีอ้วนคนนี้นะ
อันนั้นน่ะเขาเอิ้นจัดอยู่ประเภทคนงามเด้
อันนี้เสียสิทัดเนาะพี่น้องเอิ้นว่าเสียจ้ะ
หุ่นน่ะ นั่งแต่งน่ะ แต่นั่งเรื่องนี่คนเป็นตาหัก
พอควันมาเนาะเอิ้นเอาพอควันมา
ป้าผัก
คือว่าเป็นอยู่แล้วก็บ่จัก
นางเบิดยังกินบ่เบิดมันสิเน่า
เฮ้ยตัวเป็นหยังคือเหงาแท้เฮ้ย
ไอพร นี่เด้ออยากได้เอาเมื่อโลด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แจกให้พี่น้องนี่พี่น้องบัด
เอายังเฮ้ย
เอาไว้ไก่กูนำ
ได้
เอายังคือมาแจกโอ้
โอ้
เอาเมื่อ
พัก
ผัก
กิน
แจกพัก
สลัด
ใช้ว่าอีแดนจะเอาไป
แจก
แจก
ปลูกอีแดนเอาไปปลูก
แจกพี่น้องมาแพงสิแจกเนาะเอามากินบ่เบิด
แจกแจกเขา
โอ้
อย่าพาวเด้อบ่ทันกินข้าวแพ้
งามมาลิ้ว
บ่ทันได้กิน
มันเลือด
บ่ทันที่ว่าสิแจกแจก
ตั้งตั้งกองบุญแล้ว
อืม
แจกมึงสิเว้ย
สบายดีพี่น้องสบายดี
เสียงก็กระถึกเนาะ
โตมาลายมือนอนมาลายมือเลยแจกมึงแหละ
ตั้งกองบุญยังวะ อืมตั้งกองบุญด่วน
ตั้งว่าสิพอสิตั้งมืออื่นด้วยจะไปโม่เด้อ
ใส่โลดกองละพันละพัน
โม่สิได้หลายก็
ได้
แจกแจกเขาน้ำกู้ด่วนกองละพันละพัน
อืมเว้าไปละบาด
ก็ออกไปแล้ว
อืม พะล่ำค่ำแคะ
เอ้ยกระลำเนี่ย
ปลาโทพี่น้องปลา
อาล่ำยังไม่ใหญ่เราเห็นเห็ดก้องกระทินนั่นเจ้าของ
โอ้
ยัง
แม่อันนาเด้
เออได้ไป
ลืมซื้อแล้วแล้วว่ะ
บ่บ่ได้ขาย ขายปลา
เห็ดแต่บ่ทันตายแล้วเราอะตายไปสิมาเห็ดให้แล้วว่ะ
เออแก้ว
เออ
เล่าเลย
ไฟไฟว่าเออมูนังก็ได้ยินไฟว่าแล้ววะ
เอาลืมซื้อแล้วมีไหน
อยากไปหาพ่อบ้านเด้เราอะ
บ่
เล่าแบ่งคิดถึง
ไฟเนาะเคย
เออ ก็เห็ดแต่บ่ทันตายตัวบ่ตายไปสิมาเห็ดให้เราจะไปสอบหมู่หยังเราอ่ะ
อืม
เพิ่นว่า
กองกฐินผู้
คือกันเขาว่าอยากไปขออันเงินประกันภัย
สบายดีเอฟซี
อุทิศให้เจ้าของอีก
มาใส่ก่อนเด้
สาว พร ทิพย์เบิดทุกคน สบายดีเด้อ
ไฟเนาะเอาเนาะ
อุ้ยสบายดีลืมพี่น้องว่าแต่ว่า
ไฟว่าเว้าเนาะว่า
ไม่เท่าอีหยังเนาะลงสื่อแล้วซะ
ตัวคนเดียวนะเฮามาเสียเงินประกันภัยเราอะ
อืม
อยากไปเอาอยากไปหาพ่อบ้านเบิกเงินประกันภัยมาใส่เราอะ
อื มพี่น้อง หอมหอย
พอตายไปแล้วบ่ได้ใส่เราอะ
หอย
พวกมีชีวิตนี่ให้ใส่ก่อนไหม
เออเออพี่น้องเหยียบมา
ตายไป
แม่งก็เมา
เหยียบมาพี่น้อง
ว่าแล้วเนาะไปเป็นเลยฟังเราเว้านะ
เอาเอาถึงที่ไปยังจะเสนอพ่อบ้านว่า เงินประกันภัยนี่อายุอายุเจ็ดสิบละคอซะ
เออ เออ คนชรานี่
เออ
อ่านะ
ว่ะให้ให้กับเจ้าใส่นะนี่ผัด ตายแล้วผัดไปเก็บให้ไพ่เนี่ย
บัดเอามาใส่เบิดผัดตายบ่มีเงินซื้อโลงศพแต่แพงสิบ่ต่อวะ
เออ สอนลูกสอน
เก็บใหม่อีกพอบ่
ซื้อลงโซ่กระซางและซักแต่ผ้าไปถิ่มเลย คอยแต่เอามาใส่ตอนนี้
พระเจ้าตั้งไว้เพื่อหับห้องอันบ่มีเงินซื้อโล่งได้นี่นะ
อืม
หรือว่าซื้ออาหารการกิน
อืม
อันที่สำคัญก็โลงศพนั่นแหละ
อืม
อืม
ว่าทุกคนต้องมีโลง
บัดเฮาบัดเฮาบ่จักได้มาใส่ก่อนนี่นะมาติกันว่าอายุเจ็ดสิบขอใส่ได้บ่เนี่ย
อันไผบ่อยากซื้อมาใส่กะยานแล้วลงศพนะตายเลยเนาะ
โอ้ยตายเลยไปอยาก ไปอยากเอาไปเนี่ยได้ก็สุดแล้ว
ยาแล้วไม่ได้ใส่เงินเลยเนาะ
เออแม่น
เงินก็ได้ใส่เลย
อืม
ห่วยไผก็สิบ่อยากอันนั้นอี
ไผสิป้าว่าให้เน่ากับป้าตี้บ่
โอ้ยมันมีให้ป้าให้หนาวกลางบ้านดอกมีคนแล้วไปถิ่มเนาะ
เขาสิห่อใส่สาดไปหันติเอื้อยเขาสิบ่ใส่โลงศพไป
เออ หอยังกระยอยานะ
อืม
สิบ่มีเฮือนงามๆคือเขา
บ่เขาเจ้าบัดบ่อนุญาตได้บัดนี้
เออ
อืม ชื่อความอยู่ความกินเด้เพราะว่า
อืม
อืม เขาบ่ให้นะ วิญญาว่าเนาะ
ได้ไปกับบริษัทนั่นแหละ
เว้ากันเรื่องอัน เก็บเงินมาใส่ก่อนตายพี่น้อง <laughs> เก็บประกันภัย
นี้บ่ได้แล้วแบบนี้บ่มีไผหนีได้จากคนเนาะเรื่องความตาย
แม่นนี้บ่ได้
นี่บ่ได้
ความจริงเนี่ย
นี่คือความจริง
โอ้ยนี่กินปลาแล้ว
ความจริงแล้วก็สนใจอยู่เรื่องเงินกองกฐินน่ะนะ เฮ็ดกองกฐินให้เจ้าของ
<laughs> ตายไปจัง
กองกฐิน
บ่
กองกฐินสมัยก่อนน่ะมันสิเฮ็ดยาก
เนาะมีหลายอย่างเนาะ
มีอิ่วมีอิ่วมีลาครบได้ของใส่น่ะ
อืม
มีอิ่วมีลาโอ้ยเผื่อสิเป็นกองกฐินบ่แม่นของข่อย เครื่องใส่เครื่องซอยน่ะครบเบิด
มีมีกวักน้ำแล้วก็มีเปียน้ำแม่นบ่
ของเครื่องใช้ในครอบครัวเอิ้นซ่านเนาะ
แม่นครบเบิด
อือ
เออ
จังเอิ้นกองกฐิน
ถ้ารุ่นผสมตอน
กระเบื้องมาขาดแน่นี่กูเอามาแต่
ตอนกินเด้อพี่น้องเด้
สองปีขึ้นหลัง
อ มีผู้บ่าว สามคนสี่คนพี่น้อง แต่ว่าจะโสดหรือบ่โสดบ่ฮู้เนาะตอนนี้ยังบ่ได้นั่งกับเมียจักเมียอยู่ไสบ่ให้เห็น
แม่น
อันโสดโสด
เมีย <laughs>
โสดเบิดแต่บ่โสดจักคนน่ะ
โสดเบิดเนาะ
โสดแต่บ่บริสุทธิ์เพิ่นว่า
เจ้าได้บริสุทธิ์อยู่บ่เจ้าน่ะ
ข่อยก็สุดคือกัน
สุดบ่
พิสูจน์พิสูจน์
พิสูจน์
พิสูจน์
ไปต้องพิสูจน์เอาไว้ไว้พี่น้อง
ฮะบ่ข่อยสิดึงขึ้นข่อยจะมาเฮ็ดหยังโลโลเลเลข่อยอายเด้นี่โอ้ย
โอ้ย เอา
มาให้เบิ่งดู
โสดหรือบ่โสดก็อยากพิสูจน์นะ
มีแต่สั่งแมนต้นที่พิสูจน์เนาะ
อีหยังก็มันมันอีหยังก็บ่แน่บ่แน่บ่
เออ
เบิ้งสิพิสูจน์เบิ้งสิพิสูจน์เองมันยาก
นอนเหรอ
ประมาณ ประมาณสิพิสูจน์พี่น้อง
เจ้าอย่ามาทำค่อยค่อยขอร้อง
โอ้เสียงหลงแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเจ้าเสียเศษมือใส่ข่อยได้ดิป่ะวะ
เปลี่ยนเสียง
มั่วได้นี่นะ
พิสูจน์พิสูจน์พี่น้อง เป็นอย่างซี่พี่น้อง
ได้
โอ้ยบักรับตี
โอ้มื้อนี้พิสูจน์อีหยังเนาะเฮ็ดอีหยังอัน
เป็นอย่างซี่ ฮะ
เจ้าอย่าทำอย่างนี้
นี้
ยังห่อ
ขอร้อง
คือเป็นอย่างซี่
อันนะ
บริสุทธิ์อยู่สนะเอื้อยกะจิก
เอาสิไว้ปลอมเลย
ห่อใส่น้องบอส
กะจี้นั่นน่ะบริสุทธิ์อยู่
โอ้ย
มานั่น
อะไรของเจ้า เจ้าทำไมทำอย่างนี้กับค่อย
อะไรของเจ้า
เจ้าบุญสงสารค่อยบ่
โอ้ยโพดได้นี่
เจ้าก็พูดว่าค่อยนักขยำ
นี่นะนี่ นี่ป้าเมาสิพิสูจน์แต่ละ
บ่
โอ้ยครับ
คน
แพง
นะ
ครับ
สาวเรื่องว่า
พี่น้อง
สิเอาเจ้าเขาพาควรแทนน้องเคยแล้วสิเป็นเจ้าสาวให้
เบิ่งแน่นี่เบาแพงนี่ซื่อๆอยู่นี่
ได้ได้
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพิสูจน์
ได้
เพราะว่าขาดองนี่บ่ยากเขาเจ้ามาถอกเรียบร้อยเลย
โอ้ได้สองต่อ
ทิปทิป
ถึงว่า
ทิป
เจ็บ
ฮะ
ได้เลย
กูเอายาดมมาให้
มีคนแต่งเมียให้บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะดมยาจัก
แม่น
มีคนแต่งเมียให้แม่โก้
สำใด พอเมา
อย่าจับอันนี้กัน
พอเมาสิ
โอ้ยเอ้ย
สิคืนคมเพิ่น
ถ้าทับ
ข้าวแพงเห็นเป็น
พี่น้อง
เตานั่นย่างเบิดปีอันเนื้อดังเบิดปีมัน
หยัง
ถ้าแป้งไปจับอันนี้น้องพี่น้องไปบีบอันนี้มันก็บ่เป็นหยังแหละ
ก็บ่ขึ้น มันบ่จูบ
โอ้ยอีหยังก็คือเก่านี่นะนี่
บอกไปทีม
บ้านผู้ขา
มันแม่น
คันแนม
ไปเมื่อกระดิกกระดิก
บ่วะ
ใช่
คันแนมบ่ให้ผู้ชายคันผู้ชายน่ะเพิ่นบ่ได้อันนี้น่ะสิแข็ง
มันแม่นบ่วะ เออเตาตัวนี้ตัวตัวนั้นก็จูบ
เออ
ตาย
เออ
คันผู้หญิงน่ะบ่เป็นหยัง
เออ เดี๋ยว
น่ะเห็นบ่ อันนี้เหรอวะ น่ะเป็นอีหยัง
โอ้ยเจ็บใจนะพี่น้อง
โหได้เนาะ อันนี้นะคันผู้คัน
เมื่อย
เจ้ากระเดีย
ผู้ชายน่ะบ่ได้นี่ผู้หญิงนี่เซยนี่
อืม
น่ะเห็นบ่ฮือเลย
เราเราบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราสิเตรียมเขาพาควันมือวันอาทิตย์
บ่แพงก็ดีใจเนาะ
ข้าวปลาขวัญบ่
ขอบคุญขอบคุณไปทาง
มีคนมาถอกขาดองเรียบร้อย
แม่นผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง ที่ถอกคาดองให้บ่าวแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ่าวแพงได้รอเขาพักขวัญเนาะ
เขาสิเอาแบบเอาแบบทางลัดเลยพี่น้องแบบว่าดิ้นบรุษเลยเนาะแบบบ่ได้ตั้งโตอีกพร้อม
ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะ
คนแต่งเมียให้ครับ
ว่าในได้ก็เที่ยว
มีคนแต่งเมียให้
วันนี้ก็
ดีใจเด้มีคนแต่งเมีย
ฮะ
วันนี้ก็
ให้
เอาเจ้าสาวเจ้าบ่าวบ่อยู่เนาะพระเจ้าไว้หาโตแทนมาผูกแขนเขาพระควัน
อ๋อ
ชาวเรื่องก็เลยสิผูกแทนเอาบ่าวเพลงไปเป็นเจ้าบ่าว
อืม ว่าแน่นั่นติ
ระหว่างรอกินปลาเผากับหยอกกันไปนำเนาะพี่น้อง
แม่เอาจำ
แม่น
เว้านัวหัว
สิหยอก
ว่านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
ม่วนเนาะ ก่อนอื่นกะที่มีงานเกิดเมื่อนี้ก็ขอบคุณพ่อมีแม่เกียวเนาะขอบใจหลาย
แม่นขอบบุญ ขอบบุญขอบคุณเนาะพอมีแม่เกี้ยวที่ให้ลูกหลานได้กินอิ่มกินเต็มอีกแล
ๆแม้
ว่
นเนาะ
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงกับพ่อเนาะ
ตู้น้ำตู้ตู้น้ำแข็งเขาเด้เนาะ
สุขภาพเข้มแข็ง
แม่น
อายุมั่นขวัญยืนเด้
เมลิง ตู้น้ำแข็งอยู่
อ
ให้
เป็น
ในบ่
สุขภาพแข็ง
โฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นสาธุ ขอบมกขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเนาะซอยมา
ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เอาไปผากกันไว้ตู้ก่อนไหม
ลูกลูกก็ดีใจเนาะได้กินอาหารแซ่บๆแล้ว
นะ ถ้ามันอยู่นะ
แม่น
ก็
ฮะ
ขอให้พ่อกับแม่ก็สุขภาพเข้มแข็งเนาะร่ำรวยร่ำรวยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อกับแม่
ไปหยุกเอาบ่
แม่น
ซอยลูกมาตลอดลูกก็ ดีใจหลายเนาะตื้นตันบ่มีหยังตอบแทนเนาะ
หยอกล้อกันนี่ก็เพื่อความบันเทิงพี่น้องความสุขความม่วน
นอกจากความมกขอบใจ
เฮ้ย
เนาะ
มีความสุขก็เลยหยอกกันพี่น้องบ่ว่ากันเด้อ
พอมี พอมีกับแม่เกี้ยวบอกให้
แม่น
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเด้อ
กูหอมมึง พอมีกับ
ยังสิ ว่าจังสั่นล่ะ
พอมี
เราบ่ได้เว้าแน่นี่นะ
ว่าอัดอั้นตันใจว่าซั่นเพิ่นบอกให้กูหอมมึง
โอ้แพงตื่นหือเลย
ก็หยอก
โอ้ยหนวดหลายๆอยู่
จาน
หอม
จาน
เลย
เอ้ยว่านี่จ้าปันให้ข่อยกอดเจ้าบาดนี่
อ้าว
จัดได้แล้วนี่
ว่าเอ็นนาซิซ่าโทรมาแล้วเมื่อกี้นี่เอาข่อยได้แล้ว
วันไหน
บอกว่าอันตัวสิกอดข่อยเลิกก่อนแล้ว ยกเลิกก่อน
พี่โตไว้แท้นะไซบ่เห็นเนี่ยค่ะ
บ่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วบ่
โดย
ก็ได้บ่ทันสั่งบ่ทันสั่งก็จัดเลยได้นี่
บ่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอฟซี
โอ้ยขี้โมกสาวพรจะแตกพี่น้อง
ป้าเมานะกอดน้อง
หัวลาย
ชายก็ยังบ่ถอดคนนั้นนะพี่น้อง
อืม
สงสัยคิดนำแต่คนนั้น
อ่า
เอาทานเอาภาพ
แต่คนนั้นน่ะยะจะจะดมจะดมเมื่อกี้
โอ้ได้
ไปแม่เจ้าภาพไปเอาถ่าน
น้ำพริก
ขนาด
อร่อย
เบิดเลย
หัวนัวหัวหมวนเนาะพี่น้องเนาะ
มุนบอก
รอกินปลาพี่น้อง ย่างปลาอยู่
รอกินปลาสะพรมา
หยอกกันมา
ปลาแน่
คันซื้อของก็ซื้อกันไปซื้อกันมา
มีปลา มีข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยแจ่วซีฟู้ดเนาะ
แม่
แซ่บ
อาหารการกินเกิดขึ้นเนาะ
หอมหอม
กับพากันกินอิ่มอยู่
เฮา เฮาได้
ดีเนาะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นพ่อกับแม่
เพราะนัวหัวมวนเข้ามวน
อาได้ยินอันเจ๊ทองว่า อนาคตนี่เพิ่นสิเปิดห้านอาหารขายอาหารทะเลใด
ไทย
นี่เด้เจ๊ทอง
ว้าว
ว้าว
ก็สิได้ซื้อกันไปซื้อกันมา
ว้าวพี่น้อง อาหารทะเลสิมาอยู่ใกล้บ้านแล้วพี่น้อง
ซีฟู้ดติ
ซีฟู้ดซีฟู้ดนะ
เส้นอย่างเดียว
ใกล้สิบ่ได้ไปปากซองแล้วเนาะอยากอาหารทะเลกันอยู่น้ำเจ๊ทองเลยพี่น้องเอ้ยเอิ้นพอควันมาก่อนได้ เอิ้นก่อน ให้เป็นให้เป็นบุญปาก
ปวดหลังปวดแอวให้น้องบีบ
ก็บ่ไว้คือกันเด้อเปลี่ยน
มาทางนี้ทางนี้พี่น้อง
อยากบีบอยากบีบ
ทางนี้ได้สนะคือนางเอื้อมเทื่อม
บอกกัปตัน
อยู่
หนังย่างปลาเนาะ
มือปืนพี่น้อง
อันนี้นะบอกว่าไผสิมาจับก็ชื่อๆอยู่อันนี้นะ
หนังย่างปลา
ลองจับทางลุมมึงดูให้ข่อยจับมึงดูทางลุมนะ <laughs> เพราะว่าบ่ซื้อทั้งแม่น้องลิง
เบื่อแม่น้องลิง
เพราะว่าผู้บ่อยู่นิ่งนี่คือแม่น้องลิงเด้อ ฮะ
อ้าวอ้าวเพลงขึ้นแล้ว
เพลงขึ้นแล้ว
เสียงเพลงเนี่ย
พูนทางเพิ่นพูนพูนพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังละบาดนี้
อยากตายบัดพ่อเพลงมากเลยเต้นอยากตายน่ะ
ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้พี่เมาะพี่น้อง
ฮัก สิฮักคอ
ป้าน่ะว่าแต่กู
สิฮักคอเจ้าพญา
เจ้าพญาย่างปลา
สบายดีก่อน
โอ้เจ้าพญากะยะ
โอ้ย
เจ้าพญากะย่างปลาให้กินกูเถื่อได้กันมาแต่ละเถื่อ
ใครแน่จังหน่อยมันสิอยากเป็นเจ้าพญา
เฮ้ยลองโซ่เอลอีกเบิ่งดูฮะมือน่ะคือเต้นคัก
เอาไม่ใช่เลย
<laughs>
เฮ้ยอย่าพ่อมาชวนเต้นช่วยเฮ้ย เต้นมาเมาเฮ้ย เต้นเมาเต้นสู้หัวเต้นเป็นแบบไหน
อ่ะคือยังผิวผิวผิวผิดขึ้นนี่ มาทางนี้ทางนี้พี่น้อง
สีผมเฮ้ย
คลิปลงแล้วนะ
บ่ ลงแล้วแล้ว
ไปตะไป
ตาจะเปิดสาเนาะหิวนอนเห็นค่ะ นั่งสีผมนะสีไหน
เอาไปเฮ็ดแม่มาเพียงกระเซิง
ตา
ตอนนี้พากันนั่งซุ่มนุ่มกันล่อถาปลาพี่น้อง
สีผ้าบ่ออกแดดว่ามันยังเห็นนะ
ฮักไปแล้วบอสเห็นฮักไปแล้ว
บ่แม่นงาม
แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง กำลังเตรียมสิเขาวงกันพี่น้องเลย
มาเข้ามา
รู้สึกยืนท้อง หน้าควันโม
ที่หลัง
มาควันโมที่เขามาควันโม ดอกควันโม
ปลากินก่อนอย่าสอทีหลานอนถา
ปลาถูกพี่น้อง
ตักเอาตักแบบถวยให้ถวยเล่า
ปุ่นเนาะ
มันจังนัวค่ะ
เอาไปกินยังไม่อิ่มเลย
เอาเคยเท้า
มีแจ่วแจ่วซีฟู้ดน้ำพี่น้องแล้วก็แจ่วอันหวานมักดินด้วย
น่ะนั่งลงตีนั่ง
ลาบเห็ดหลอกมันก็ไปตามรูปแบบมันแหละ
เอาตัวเองหั่นแหละ
สูงหรือเอาต่ำ
เอาตัวเองเอาบุญละถวยโลด ตรงปากโลดมันจังแซ่
เจ้าซันได้กว่าสิกิน
สั่งตรงปากเลย
พักกะลายพี่น้องเอ้ย พักกันเลยลายเติบเนาะ
เอาอีนั่ง เอาตรงปากโลด
ยัดมัน
นั่งเรื่องนั่งลง
แบบนี้แล้วเว้ยจ้ะ
คลิปนี้ก็คลิปเว่านัวหัวมวนกันแล้วก็คลิปเตรียมพี่น้อง จัดแต่งเนาะ
ตรงปาก
เดี๋ยวไปติดตามคลิปกินอยู่คลิปเบาแพงเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
เอาปลากับตัวนี้
สบายดีพี่น้องสบายดี
ล้างหัวหอ